3.62 นางสาวพัชราภาบุตรดีค่ะ 3.62 เกรดเฉลี่ยเท่ากันนะคะ นางสาวนริศลาพัดทองค่ะ แม่ชื่อแอบค่ะ เป็นเพื่อนดิฉันเองค่ะแม่เขา นางสาวจุราพรบุญญาค่ะ 3.63 ค่ะ เขามีครูที่ปรึกษา 6/1 ดี ทั้งครูภัครมัยและครูรวิสุทธ์นะคะ นางสาวชนิดานพพรหม 3.63 ค่ะ ว่าที่พยาบาลค่ะ เพิ่งได้รับทุนหมาดๆรวมกับนริศลาด้วยนะคะ 3.65 นางสาวประภัสสรปักเขตานังค่ะ อันนี้นักกิจกรรมยอดเยี่ยมทั้งเรียนดีและกิจกรรมดีค่ะ นางสาวเพ็ญนภาประตังพลัง 3.69 ลำดับที่ 6 นางสาวชนทิชานารม 3.70 อันนี้เก่งเพราะครูสอนดีนะคะ โดยเฉพาะคุณครูภาษาอังกฤษค่ะ ที่คุยเนาะ ลำดับที่ 5 ครูสังคมประท้วงเหรอคะ เราได้ยินเสียงครูสังคมประท้วงครูอเนกมีปัญหาไหมคะ ไม่มีนะคะ คุณครู ลำดับที่ 5 นายอนิวัฒน์สุดพัญญาง 3.76 ค่ะ คนนี้เป็นประธานนักเรียนด้วยนะคะ กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเน้นเรียนเน้นกิจกรรมและเน้นความรักด้วยนะคะ นางสาวชุติการอินเอม 3.80 ค่ะ ลำดับที่ 3 นางสาวนันทิชาคุ้มกลางค่ะ 3.82 ลำดับที่ 2 ว่าที่พยาบาลเช่นกันค่ะ นางสาวสัสิธรโอสายไทย 3.86 ค่ะ คุณหมอกิมลังนี่ให้ยาคนไข้ผิดไม่ได้นะคะ ต้องตั้งสติหน่อยนะคะ และคนสุดท้ายค่ะ เป็นลูกตำรวจค่ะ ข้างโรงเรียนบ้านเขาเขาเดินมาโรงเรียนตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ไม่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็ยังขี่ไม่เป็นค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เกรดเฉลี่ย 3.94 นางสาวพิมพ์ปรารถนายุคไทยสงฆ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับลูกๆที่ได้รับช่อดอกไม้กับท่านผู้อำนวยการเป็นขวัญและกำลังใจให้ลูกๆนะคะ ลูกๆที่ไม่ได้รับช่อดอกไม้